สำหรับคนที่เป็นมือใหม่อยากจะเก็บเหรียญในกล่องสมบัติไม่รู้ว่าเก็บยังไงนะคะวันนี้เดี๋ยวครูแซนด้าจะมาสอนให้นะคะวิธีการอันดับแรกต้องเข้าไปที่ไหนก่อนคะเราต้องเข้ามาในห้องไลฟ์ก่อนค่ะเห็นที่ห้องไลฟ์ไหนมีกล่องสมบัติแบบนี้นะคะมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่การที่เราจะไปเก็บกล่องสมบัตินะคะเอาเหรียญมาเป็นของเราได้เราจะต้องรอให้เวลาเนี้ยค่ะมันถึงศูนย์ก่อนนะคะเวลาที่มันเหลืออยู่ที่5วินาทีกล่องมันจะสั่นแบบนี้เตรียมตัวที่จะเก็บเหรียญในกล่องได้เลยค่ะกล่องสั่นแล้วนะคะกล่องสั่นแล้วเหลือ2วินาทีจิ้มไปที่กล่องเลยค่ะทุกคนจิ้มไปที่กล่องนะคะจิ้มไปที่กล่องแบบนี้มันจะมีแท็บที่คำว่าเปิดก็จิ้มไปที่เปิดได้เลยค่ะแล้วกล่องมันจะสั่นถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าเราได้เหรียญนี่ค่ะมันจะโชว์บอกว่าคุณได้รับ1เหรียญแสดงว่าเราเนี่ยได้รับ1เหรียญแล้วถ้าเราอยากรู้ว่าใครได้เหรียญบ้างดูไปที่คำว่าดูรายละเอียดแบบนี้จิ้มเข้าไป เราอาจจะได้1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญหรือไม่ได้เหรียญเลยก็แล้วแต่นะคะก็เป็นได้ถ้าเราอยากจะเก็บกล่องนะคะ ให้ได้เหรียญชัวร์ๆเลยครูแนะนำให้ไปห้องไลฟ์ที่มีคนน้อยๆโอกาสที่เราจะเก็บเหรียญได้ก็มีเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปในห้องที่มีคนเยอะๆนั่นแปลว่าโอกาสที่คนจะมาแย่งเก็บเหรียญเราก็มีเยอะด้วยเหมือนกันนะคะเราก็อาจจะเก็บได้ เก็บไม่ได้เอางี้ดีกว่านะคะการเก็บกล่องนะคะจะได้เหรียญไม่ได้เหรียญอีกหนึ่งอย่างที่จะเป็นปัจจัยนั่นก็คือในเรื่องของความเร็วอินเทอร์เน็ตค่ะถ้าความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราช้าเราก็แย่งเขาไม่ทันด้วยเหมือนกันมันมี limit ด้วยนะคะว่าถ้าเราเก็บแบบได้เยอะๆแล้วอะค่ะเราจะไม่สามารถเก็บได้แล้วนะต่อให้ในห้องไลฟ์นั้นน่ะมีคนน้อยก็ตามก็ไม่สามารถที่จะเก็บกล่องได้